มาคือเก่าครับ มายาม
มายามหยังพี่
กุ้งเนาะ
มายามกุ้งแม่นบ่ ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานแม่นบ่
ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลย เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเกือบบ่ได้ใส่
เกือบบ่ได้ใส่หัวหน้าว่า
ไปยามกันเลย
ไปครับผม ไปกันไปยามครับ หลังที่หนึ่งครับผม สวัสดียามเช้าครับผม อากาศกำลังดีเลยครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมื้อนี้ มื้อนี้คาดว่าสิได้ไปหาเห็ดอยู่บ่หัวหน้า
บ่แน่นะมื้อนี้ จักสิไปหาหยัง การหาอยู่ดอก
มีรายการหาอยู่หัวหน้าว่า โปรดติดตามและรอชมครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ทีมงานสายแสงสิพาไปหาหยัง ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งถ้ารอลุ้นนำกันครับมื้อนี้เด้อ ไปครับ หัวหน้ากำลังลงไป ไปครับ ไปนำเดียวซั่น นี่ครับ ยามหลังที่หนึ่งก่อนครับผม สิเป็นจั่งใดรอลุ้น สิถืกสิเข้าบ่นอกุ้งนอ อันนี้ย่างขึ้นอยู่เด้ ดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่ เห็นโตมันแล้วครับ
ไหน
อันนี้น่ะย่างขึ้นอยู่ไหม นั่นน่ะ นั่นแหละกุ้ง เอาขึ้นมาเบิ่ง กุ้ง จักว่ามันไต่ออกไปแล้วก็บ่จัก
จัก
ไส้มันต้องถ่วมน้ำหรือเปล่า โอ้ พี่น้อง ป๊าด
ครับ พี่น้องครับ ดองอยู่กุนๆอยู่ครับ
โดดดองแดงดองแดงนะพี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ครับนี่นะ โอ้ สิได้พอก้อยแล้วครับ หาหลังหนึ่งก็ได้
เอ้า ออกครับ ออก ออกเลยนะวะ
โอ้ย สิแม่นมันออกหูขาดนำเนี่ยพี่น้อง โอ้ย หูขาดเพิ่นบ่ได้เย็บครับ ลืมเย็บครับ โอ้ย เสียดายเด้ เบิ่งเนี่ย ก็ถือว่าบ่หลายตัวครับ แต่ก็รอเบิ่งอีกครับ หาหลังสิพอได้ป่นบ่เนาะ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สองครับอันนี้ นี่ครับ หลังแรกผ่านไปครับผม
โอ้ย
หูขาด โอ้ มันออกเนาะ ออกในหูนี่ก็ได้เปล่า กุ้งก็ตัวใหญ่ตัวงามอยู่เนาะ นี่หูนะครับ อันนี้ก็สิได้เอามาใส่หลายๆครับ นี่คือมาแซมเปิลเบิ่งซื่อๆพี่น้อง หาหลัง มาลองเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ ไปครับ ไปหลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองก็บ่ไกลกันนะครับ หลังแรกอยู่หั่นครับ นี่ครับ หลังที่สองอยู่นี่ครับ นั่นแหละครับ อันสีฟ้าๆนั่นแหละครับ หลังที่สองครับ หัวหน้ากำลังลงไปเอา ถ่าเบิ่งอยู่เทิงๆนี่แหละครับ โอ้ กุ้งงามอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พอได้ก้อยอยู่ดอกเบิ่งทรงแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิมีเมนูโคโยตี้ โอ้ย หลังที่สองพี่น้องมาเบิ่งบาด เป็นตาสะออนเลย นี่ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยครับพุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาสะออนหลายพุ้นน่ะ โดดดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ครับพี่น้อง บาด ไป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  ไปเบิ่งหลังที่สามครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็มันๆครับ มันๆ นี่ครับ หัวหน้ามาแล้วครับผม ไปครับ ไปหลังที่สามครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ หลังที่สามครับผม มาเบิ่งหลังที่สามครับพี่น้องครับ มาลุ้นนำกันครับผมครับ หลังที่สามครับ หัวหน้าลงไปเอาแล้วครับ ไปได้หัวหน้า เป็นตาคืออยู่บ่นี่ โอ้ย
นี่ตีคือกันครับ หลังนี้ก็ได้
มันไต่อยู่นี่หัวหน้า มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อเนี่ยเบิ่งน่ะ โอ้ ถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่ง ถ้ารอลุ้นนำกันครับ ถ้าเบิ่งครับ บาดตัวหลังที่สามกับโบโตโบโต ใส่หาหลังนี่พี่น้องนี่นะ
ดุงดังดุงดังครับ
โอ้ยเดียดดงดังดงดังดงดังอยู่ครับพี่น้องโอ้ยพาดตัวพี่น้องพี่น้องโอ้ยตาสะออนไรครับ กุ้งไหมพี่น้องคุณนะมีแต่ตัวงามๆครับคุณนะ มาตัวสามหลังครับพี่น้อง มัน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 ครับไปหลังที่สี่หลังที่ห้ากันครับ ไปหลังที่สี่ครับผม ครับนี่ครับมาอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับตามหัวหน้ามาเลยครับ ไก่ฮอดแล้วหัวหน้า
ไปฮอดแล้วครับ
โอ้ไก่ฮอดแล้วหัวหน้านี่ครับน้องที่ใส่ น้องที่ใส่กับบ่ใกล้บ่ไกลครับผม อยู่เทิงป่ายางมงเจ้าของกีดนี่แหละ อยู่ทางลุมนี่แหละครับผมพี่น้อง ไปครับยางไปเบิ่งน้ำกันครับชมบรรยากาศยามเช้าครับ โฟนครับหัวหน้าลงไปเบิ่งแล้วครับหลังที่สี่ หลังที่สี่เป็นไดโนเป็นตะคือบ่โนหลังที่สี่นี่โน จนได้รอดเอาครับเมื่อคืนนี้ ได้ขามครับหัวหน้าขาบ่ถึง ว้าดหลังที่สี่กระดีดดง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 คือกันครับพี่น้องครับพุ่นนะ โอ้ยทั้งอีปูเพิ่มมานี่ กุ้งก็พอได้อยู่ครับคุณกุ้งก็ได้ อาจจะไกลครับมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้คักอยู่ครับ พอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง รวมๆกันก็พอได้ก้อยไปละมื้อนี้อาจจะมีโคโยตี้ครับมื้อนี้ อาจจะกินโคโยตี้ จะพาก้อยกุ้งกันสดๆเลยครับมื้อนี้ พูนครับหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าไม่ต้องลงไปแล้วครับ ตาเบิ่งเพิ่นขึ้นมาซะ หลังที่ห้านี่ก็ เบิ่งเป็นตะคืออยู่ครับมื้อนี้ อีปูพร้อมอุ้ยหลังนี่มันอีปูไรครับ อีปูจักตัวพุ่น 3-4 ตัวพุ่นบ่จักพุ่นนะ <coughs> โอ้หลังที่สี่ก็บ่ธรรมดาครับ นี่ครับหลังที่สี่ หลังที่ห้าบ่แม่นหลังที่สี่โอ้ยเว้าผิดเนาะโทษที หลังที่มือกล้องเกือบลื่นนะครับมือกล้องลื่นครับบ่แม่นเกือบลื่นเลย นี่ครับดีดงแดงดงแดงดงแดงครับไปถ่าชมผลงานกันอยู่เฮือนเลยครับอันนี้เด้อ ไป มาฮอดบ้านเรียบร้อยครับมาเบิ่งชมผลงานครับนี่ครับ บาดกุ้งพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเห็นไหมบาดดีดงแดงดงแดงอยู่ครับ ถ้าเบิ่งผลงานหาล้างครับพี่น้อง เป็นตาได้ก้อยดอกผมว่า
ฝันบริษัทที่โตนี่คือ
บัดหัวหน้าฝันบัดฝันไปก่อนแล้วครับฝันว่าได้ 3-4 ตัวหัวหน้าปะ ลงไปนี่แม่นใจถอดแล้วครับว่ามันสิประมาณครับมันนี่ กุ้งมีแต่ตัวงามครับนะ เดี๋ยวถ้าเบื้องหลังที่สองครับ คุณครับหัวหน้ากำลังแกะครับหลังที่สอง ใส่หาลางนึงพี่น้อง
น่าไต่ออกเลย
ได้ออกหูขาดซ้ำโอ้ยเนาะ นี่ครับโอ้ยขุกขักขุกขักลงเลยครับหัวหน้าหลังที่สองก็ได้ พอได้เติมกันพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวงามอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพา เฮ็ดเมนู ก้อยกุ้งสดๆนะครับโอ้ไตออก โดดออกครับ นี่ครับหลังที่สามผ่านไปครับผม พอได้เติมใส่กัน มาครับหลังที่สี่ต่อมาเลย
นี่สิพอดีตัวนี้
หูนี่เป็นหูใหญ่บ่
ใหญ่
เย็บเองบ่
น้องเคยยิบ
น้องเคยเย็บอายเอามาใส่ <laughs> นี่ครับหลังที่สี่ครับพี่น้อง ตัวนี้โอ้ยมาเบิ่งแม่กุ้ง
เด็กเศร้าหลังนี่
มาเบิ่งแม่กุ้งครับผม นี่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 เบิ่งก่อนครับตัวใหญ่ครับใหญ่กว่าหมูเอาแม่ไก่กินซะเนาะ
โอ้ โห
นี่ครับผมโอ้ยแม่กุ้งไหมมุมเข้าปากจักบาทเด้เนาะ <laughs> ยังอยู่ครับยังอยู่นี่นี่นี่หัวหน้าไม่ได้เล่นเลย
นั่นนั่นยังอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่ครับได้รุ่นนี้เบิดได้หน่อยเนาะ นี่ครับ ปูตกปอกหลดไป หาอยู่หากินแบบอีสานครับผม มาเบิ่งหลังที่หาครับผม
หนังที่หาหลายกูมูครับ
หลังที่หาลายก็มูเพราะเป็นอีปูอีปูได้ลายนี่อีปูลายครับคุณนะ โอ้คุณนะตกลงแล้วครับตกลงแล้ว นี่ครับหาล้างผลงาน
ตะปูยังบอก
หาล้างครับพี่น้อง คุณนะ ก็ได้ก้อยอยู่ครับ ก้อยกินยำเศร้านี่คักคือกันครับนี่
อืม
ผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้
อันนั้นเด้
ไอ้เอ้า ฝากยังไว้เนี่ย
อันนั้น แซ่บอะไรบ่
ฝากติดตามช่องเนี่ย
ฝากติดตามด้วยครับทีมงานสายแสงครับ
นี่หัวหน้าฝากติดตามทีมงานสายแสงเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นด้วยครับเด้อพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ